สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับในรายการ ติวจังพาทัวร์เกมฟีฟ่านะครับ อยู่กับผมจัง วันนี้เราจะมาตีบวกห้านะครับ เหมือนเดิม ไม่มีอะไรมาก ดูจากทรงนั้นจะแตกครับ ใส่แต้มด้วย กดเลย ติดติดมา มา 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 แต่ทุกคลิปเลย อืม ไปแล้วครับ ไปแล้ว จนมากครับช่วงนี้ เซคิโอ โรเบโต โอ้โห ไม่มีขาย ค่อยมาทำคลิปหน้าครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ